เราต้องพักอยู่ที่บ้านสามเดือน บางคนก็มีปัญหา เอ๊ะ เราเรื่อง mortgage จะทำยังไง สวัสดีป๊อกกี้
สวัสดีครับพี่เอ
เป็นไงสบายดีไหม
อืมสบายดีครับช่วงนี้ก็มีเรื่องเอ่อปัญหาเรื่องโควิดนะครับที่เข้ามา
จะบอกป๊อกกี้ว่าพี่เอดีใจมากเลยที่เมื่อวานน่ะป๊อกกี้โทรมาหา มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่อง mortgage บ้าน
ครับผมครับ
อ่า พี่เห็นว่าข้อมูลที่ป๊อกกี้บอกอ่ะน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยกับเพื่อนๆ คนไทยอีกหลายคน
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะครับเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับเอ่อเรื่องการผ่อนชำระหรือที่เขาเรียกกันว่าเอ่อ mortgage holiday นะครับ mortgage อะของเราเอ่อในการกู้ยืมเรามีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบเป็น fix ตายตัวกับแบบที่สองที่เขาเรียกว่าเอ่อ tracker tracker ก็เป็นแบบว่าที่เขาแบบเป็นดอกเบี้ยขึ้นลงตามกระแสครับอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่กำหนดอยู่ที่เอ่ออยู่ที่แบงค์นะครับการที่จะขอ mortgage holiday เนี่ย
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวขอถามก่อนว่าโอเค mortgage เนี่ยที่ป๊อกกี้มีคือเป็น mortgage บ้าน
ใช่ครับเป็น mortgage บ้านครับ
แล้ว mortgage กับธนาคารอะไร
ของเราอยู่กับบาเคนะครับ
กับธนาคารบาเคนะ
ครับผมของเราเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องเอ่อแบงค์เขาเรียกว่ามันมีแบงค์ high street กับเอ่อ building society ด้วยครับ
มันคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง
ได้ได้ได้
High Street กับ
เอ่อ building society ซึ่งเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อซื้อขายเรื่องการกู้ยืมยืมเงินที่ง่ายขึ้นนะครับเขาถึงเรียกว่า building society ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดถ้าเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยคนที่นี่เขาก็เรียกกันแบบนี้ครับว่าเป็นแบงก์เขาเรียก High Street Bank ก็เหมือน
อืม อืม
NatWest Lloyds อะไรพวกเนี้ยเขาจะเรียกเป็น High Street Bank แต่ส่วน
อืม
Halifax หรือว่าพวกคล้ายๆเหมือน Nationwide อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่า Nationwide เป็น High Street Bank หรือเปล่าแต่ว่ามันมีซับของ
อืม
Nationwide เขาก็เรียกว่า Building Society กันครับ
อ่าแต่ของเราคือเป็น mortgage กับธนาคารบาเคเอ่อการที่เรามี
ครับผม
mortgage เราก็ต้องมีการเซ็นสัญญากันเนาะว่าเราจะผ่อนชำระกี่ปี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมอืม
ก็แล้วแต่ตามอายุตามอายุอะครับว่าเราอายุอายุน้อยก็อาจจะได้สัญญาที่ยาวขึ้นอายุเอ่ออายุมากก็ได้สัญญาที่สั้นลง
ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดที่ทุกคนรู้กันว่าเราต้องพักอยู่ที่บ้านสามเดือน ก็บางคนก็มีปัญหา เอ๊ะ เราเรื่อง mortgage จะทำยังไง การถ้าเราต้องการที่จะขอพักชำระ mortgage เนี่ย เราต้องทำยังไง เราเรียกการขอพักชำระ mortgage แบบนี้ว่าอะไร ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า mortgage holiday payment นะนะครับง่ายๆครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของแบงก์แล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะครับแล้วก็เราก็เตรียม หนึ่งก็คือเอกสารเขาเรียก statement ของแบงก์ก็ได้ที่เราเอ่อคนที่เขามี mortgage นะครับ ทุกๆ สิ้นปีเขาจะส่ง statement มาเราใช้ตัวนั้นก็ได้ ในนั้นก็จะมี account number มีชื่อรายละเอียด แล้วเราก็ถ้าเป็นคนคนเดียวก็ใส่ชื่อคนเดียว ถ้าเป็นชื่อเป็นคนสองคนก็จอยก็ใส่ชื่อสองคนนะครับ
ง่ายๆก็คือว่าเราไปเราเป็นลูกค้าของธนาคารไหนเราก็เข้าไปที่ธนาคารนั้น แล้วเราก็ไป search
ครับผม
หาคำว่า Mortgage Holiday Payment
ครับผม ใช่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันก็จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับเรื่องเรียกว่า โควิด สิบเก้า Holiday Payment นะครับ เราก็ตามลิงก์เข้าไป เสร็จแล้วเราก็คลิกไปเขาจะมีให้กรอกว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ว่ากรอกชื่อเรา กรอก account number กรอกระยะเวลาครับว่าเราขอยืดเวลา เราสามารถขอยืดเวลาเดือนนึงก็ได้สองเดือนก็ได้ หรือสามเดือนที่เขาให้มากที่สุดนะครับ
พอเรากรอกเอกสารทุกอย่าง เสร็จแล้วเราก็กด submit
ครับผม ครับผม แล้วก็รอครับ รอเขาจะเขาก็จะบอกมาว่า เออ เราจะติดต่อกลับมาภายในห้าวันถึงสิบวันแล้วแต่ แล้วแต่แบงก์อะนะครับ เออสิบวันทำการนะครับ
ถ้า สิบ วันทำการก็คือประมาณ สอง อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ไม่นับเสาร์อาทิตย์
ครับผม ครับผม อันนี้แล้วแต่ condition ของแบงก์ครับ แล้วแต่ว่าความรวดเร็วของแบงก์ด้วย
ได้ apply ไปหรือยังจ๊ะ
apply แล้วครับ แต่ยังอยู่ในขั้นรออยู่ครับผม แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเรามีเรื่องด่วนจริงๆเขาเรียกว่าเรื่องด่วนจริงๆอะนะครับก็หมายถึงว่าเราแบบติดขัดสุดๆเลย เรื่องเกี่ยวกับว่าโหเรามีทั้ง loan อะนะครับ แล้วก็มีทั้งกู้ด้วย กู้เรื่องบ้านด้วย แล้วมันติดมันติดขัดมากเลย หมายถึงว่า เออ เราอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วโดนไล่ออก หรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงแต่รายได้รายได้มันมันไม่มันไม่เอื้ออำนวยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะโทรไปแบงค์ได้ มันเป็นก็ก็คือมันเป็น urgent นะครับ ก็คือเราเราต้องการคำปรึกษาเดี๋ยวนี้เลย
อืม
แต่เรื่องเอ่อการพักชำระอาจจะยังไม่พอ เราก็สามารถนะครับ สามารถที่เขาจะมีoption อื่นให้เราได้ด้วย ก็อาจจะมีเรื่องการคุยกับแบงก์การยื่นยื่นชำระที่ที่นอกเหนือที่เป็นนอกเหนือจากการ offer นี้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันมันมันทุเลาไปได้ครับผม
ป๊อกกี้ได้ submit เอกสารต่างๆ ออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอ
เพราะว่าตอนแรกของผมเนี่ยครับเรายังพอที่จะ afford ได้ ยังพอที่จะมีเงินที่จะ support ตัวเองได้นะครับ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วคิดว่า อืมเราน่าจะ เราน่าจะขอผ่อนผันเป็นระยะเวลาช่วงสั้นจะดีกว่า เพราะว่าเผื่อบางทีเราอาจจะไม่พอเงิน short หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้มีเวลาเพิ่มขึ้นกับการหาเงินด้วยนะครับ
มันก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลก็ช่วยเหลือในการเอ่อในการที่คุยกับแบงค์ให้พวกเราทุกคนเนี่ยขอยื่นชำระแบบนี้ได้
ครับผม ครับ ครับผมใช่ครับแต่เออก็ก็จะก็จะมีเรื่องนะครับว่าเอ๊ะเอาแล้วแล้วยังไงอ่ะการที่เราแบบว่าเราจะได้สิทธิ์ Holiday Pay เนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ได้ฟรีนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะเอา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 ต้นกระดอกเนี่ยไปทบ ไปทบไว้ สมมุติเราขอสามเดือนนะเขาก็จะทบไปแล้วก็มากลับคิดดอกเราใหม่เพื่อให้เขาก็
อืม
cover นะเขามีค่าใช้จ่ายของเขาด้วยเลยนะเรื่องพนักงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาก็ก็คือ สมมุติเราเราติดติดเอ่อ mortgage เขาไว้สามเดือนอย่างเดือนละหนึ่งพันปอนด์ เขาก็จะบวกไปนะครับเป็น สามพันปอนด์ไปทบอยู่ที่ ยอดที่เราค้างชำระเขา
จะให้ยกตัวอย่างเราเป็นหนี้หนึ่งแสนแล้วเราจะต้องผ่อนชำระเนี่ยให้ครบภายในอ่าหกสิบเดือน
อ่าอ่า
อ่าหกสิบเดือนใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วถ้าเราขอ holiday อันนี้เนี่ย
ครับผม
mortgage holiday อันนี้เนี่ยจากหกสิบเดือนเขาจะหยุดให้เราสามเดือน
อ่าฮะอ่าฮะใช่ครับก็คือเราก็ยังดำรงอยู่ที่สัญญาเก่าอ่ะก็คือสมมุติเรามีหกสิบเดือนใช่ไหมครับก็มันถูกยกไปสามเดือน
อ๋อ
ก็คือยังเป็นหกสิบเดือนอยู่ในระยะเวลาสามเดือนก็ถูกเราไม่ต้องมีการจ่ายอะไร แต่เขาจะเอาหนึ่งเดือนทุกๆเดือนเนี่ยเข้าไปบวก
อ๋อ
ไปบวกกับเงินต้นเงินต้นไปเรื่อยๆสามเดือนก็คือสามครั้งก็คือคือคูณสามเท่าไป
อืม
เราติดเขาหนึ่งพันปอนด์ สามเดือนก็คือสามพันปอนด์ก็ไปรวมกับเงินต้นที่เราค้างชำระ นะครับ
พร้อมดอก
พร้อมพร้อมดอกเบี้ยครับ
อืมพร้อมดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็คือดอกเบี้ยเดิมดอกเบี้ยที่เป็น fix ไม่ได้เพิ่ม
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเดิมครับ fix ดอกดอกเนี่ยก็คือเราได้ contact กับแบงก์ไปแล้วว่าเป็นระยะเวลาช่วงเอ่ออาจจะอาจสองปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ดอกเบี้ยที่แบงก์เนี่ยคิดอัตรารายเดือนเนี่ย ก็ได้ถูกทบถูกทบเข้าไปในเงินต้นครับ
อ๋อโอเค
ที่เรากู้ยืมเขา
เข้าใจแล้ว
ครับผม แล้วก็เลยเกิดว่าเขาได้คิดอัตราดอกเบี้ยใหม่เพราะว่าเงินเงินที่เรากู้ยืมไปมันสูงขึ้น
อืม
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
งั้นเนี่ยอ่ะเราเคยเราเคยผ่อนชำระหนึ่งพันปอนด์ต่อเดือน เราก็จะกลายเป็นอ่ะหนึ่งพัน สิบปอนด์ต่อเดือน
อืม
อันนี้เป็นยกตัวอย่างคร่าวๆของของตัวเลขที่ที่เราให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับแต่คราวนี้มันจะมีส่วนส่วนข้อดีอีกส่วนนึงคือแบงก์ของแอปเอ่อ Bank of England นะครับเขาได้ลดอัตราดอกเบี้ยของเงินเงินกู้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนานะครับ จาก ศูนย์จุดสองห้า ให้เหลือจุดให้เหลือจุดเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
บางคนก็เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเนี่ย เอ๊ะทำไม แล้วมันดียังไงอ่ะ
อืม มันดียังไงไหนบอกหน่อย
เออมันดียังไงอ่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานก็คือเราถูกคิดอัตราดอกเบี้ยจากแบงก์แล้วก็บวกกับของ Bank of England อีก สมมติว่าเราเนี่ยกู้ยืมเงินแบงก์ หนึ่งจุดเก้าเก้า เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่เราก็มีสามารถ fix rate ได้ภายในระยะเวลา สอง ปีนะครับ ช่วงนี้ไอ้ หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยก็ถูกรวมกับอัตราดอกเบี้ยของของ Bank of England เข้าไปด้วย
อืม อือฮึ อือฮึ
อืม ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า บวกจุดของเป็น rate เก่าก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เขาลดลงมาให้เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เขาผ่อนผันออกไปเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผม
คำถามคือที่เขาผ่อนผันให้ที่ลดลงมาให้เนี่ย เป็นเวลาสามเดือนหรือว่าตลอดไปเลย
อ่าฮะ มันยังไม่มีกำหนดนะครับว่าเป็นระยะเวลานานแค่ไหน แต่ในช่วงภาวะเอ่อวิกฤตอย่างเงี้ย
อืม
Bank of England นะครับ เขาได้ผ่อนผันตัวนี้ให้ ซึ่งทุกคนที่เรากู้ยืมเงินกับ Mortgage นะครับ เราได้ได้เสียตรงนี้อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเสีย จะเสียมากเสียน้อยก็แล้วแต่ว่าช่วงเศรษฐกิจดีก็อาจจะสูง เศรษฐกิจไม่ดีก็อาจจะต่ำ อันนี้คือเขาช่วยเขาช่วยกับเราด้วย
อืม
เรื่องให้สถานการณ์มันดีขึ้น ให้ให้ให้เราที่เราต้องอยู่บ้านทุกวันโดยไม่ให้เราออกไปไหนเนี่ยครับเขาก็เขาก็จะช่วยช่วยเรื่องเออให้เราผ่อนชำระน้อยลง ถามว่าแล้วแบงก์จะเริ่มเมื่อไหร่ เออ มันเป็นข้อแปลกอย่างหนึ่งแบงก์เออยังไม่ได้เริ่มทันทีกับทุกคนกับทุก mortgage นะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวว่าเออเขาเรียกว่า fixed rate กับ tracker fixed rate เนี่ยยังอยู่ในสัญญาเก่า ที่ที่ผมเข้าใจนะ ก็เลยยังไม่ได้เห็นอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง แต่ถ้าเป็น tracker เนี่ย ผมว่าน่าจะเกิดแล้ว น่าจะน่าจะเห็นแล้วว่า เอ้ย อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกลดลงไปจริงๆนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นตอนการรอที่ให้แบงก์ติดต่อตอบกลับมา เขาจะ offer เราแบบไหน
ครับผม ครับผม
แต่ในส่วนตัวพูดมาเบื้องต้นน่ะ เขาจะต้องเอาเงินไปทบกับเงินยอดเต็ม แล้วคิดเป็นเป็นดอกเบี้ยเพิ่ม อันเนี้ย ป๊อกกี้ส่วนตัวแล้วป๊อกกี้คิดว่ามันคุ้มไหม
ครับผม ครับ อืม ในส่วนตัวผมแล้ว ผม ผมทำธุรกิจด้วยนะครับ แน่นอนครับมันต้องคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราต้องมี cash flow ครับผมแล้วก็
คิดว่าคุ้มค่าเพราะว่าเราเก็บ cash flow ของเราไว้ดีกว่า แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ที่เขา offer ให้เรา
ครับผม ครับผม ในยามวิกฤตแบบนี้ครับ มีสองอย่างสองอย่างที่ต้องควรเก็บนะครับหนึ่งก็คือเงินสด กระแสเงินสดสองก็คือทองครับผม
อ่า
นั่นแหละครับทองถึงได้ขึ้นราคา
ถือถือว่าเป็นข้อแนะนำเนาะว่าเราควรจะเก็บเงินสดไว้กับตัวเรา แล้วก็ถ้ามีทองเราก็เก็บไว้ก็ดี
ครับผมในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ เราต้องสู้ไปด้วยกัน
มีคำถามว่าในกรณีที่ว่าถ้าเราเอ่อขอยื่นผ่อนผันชำระแบบนี้ มันจะไปกระทบกับ credit score ของเราไหม
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า credit score คืออะไร credit score เนี่ยก็จะเป็นการที่เราทำแต้มเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขการพิจารณาในหนึ่งข้อได้พิจารณานะครับ credit score เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งแต้มไปจนถึงเจ็ดร้อยแต้ม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวเลขที่ไม่ไม่ไม่ชัดเจนแต่อยู่ในประมาณประมาณแค่นี้นะคร่าวๆก็คือถ้าเราทำผิดอะไรก็ตามกับการกู้ยืมเนี่ยเครดิตเราก็จะถูกลดลง หรือว่าเรากู้ หรือว่าเรากู้ personal loan หรือว่าจะเป็น mortgage หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เรากู้นะครับ แล้วเรากู้ไม่ผ่าน เราก็จะถูกตัด credit score ตามสกอร์ที่เขาได้ได้กำหนดไว้ ตัวนี้ตัวนี้ Bank Bank of England หรือว่าเป็นแบงก์เนี่ยเขาได้ขอร้องมาแล้วว่าเราจะไม่มีการตัดเครดิตอะไรทั้งนั้น ถ้าถ้าเราตามทำตามเงื่อนไขเขา แต่เราอย่าขาดผ่อนการชำระหนี้นะครับ อย่าไว้วางใจ ถ้าเราไม่แน่ใจเราควรที่จะปรึกษาแบงก์ของเราที่เราติดการกู้ยืมไว้ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจอีก เราก็ติดต่อกับคนที่เขามีประสบการณ์ ก็อย่างเช่นเขาเรียกว่าโบรกเกอร์นะครับ ที่คอยช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ แต่ credit score เนี่ยไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเสียเครดิตแน่นอน ข้อดีของตอนนี้ก็คือแบงก์เนี่ยได้ออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าถ้าคือที่เนี่ยเขาจะมี overdraw นะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ
โอดีโอดีสั้น
แต่ว่านะ ในเอ่อใน bank account หนึ่งเราสามารถที่จะเราไม่มีเงินเลย แต่เราสามารถที่จะดึงเงินสำรองของแบงก์เนี่ยออกมาใช้ได้ ถ้าเรามีส่วนนั้นในวงเงินที่มันมันพอที่จะชำระหนี้ได้เนี่ย ก็เป็นความโชคดีนะครับ แล้วก็ไอ้เงินส่วนนี้ที่เขาให้ชำระหนี้ได้เนี่ยเขาเขายกเว้นเรื่องดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับสามเดือน
ๆ พวกเราโชคดีหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
รัฐบาลช่วยเหลือแบงค์ช่วยเหลือทุกคนช่วยเหลือเราหมดเลย แล้วเราก็พักอยู่ที่บ้านอย่างสบายใจ
ครับผมทางที่ดีครับอยู่บ้านครับอย่าออกไปไหนครับ feel safe ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน
นะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้แง่คิดต่างๆแล้วก็อยู่กับตัวเองนะครับในช่วงเวลาที่เราอ่ะคนคนไทยในอังกฤษเนี่ยโหยทำงานกันเยอะนะบางทีอ่ะทำห้าวันหกวันเจ็ดวัน วันนี้เราก็กลับมาย้อนคิดนะครับว่าเอ้ยเราตัวเราเราทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีในความโชคร้ายอาจจะมีความโชคดีอยู่บ้าง
Positive thinking
เราต้องคิดบวกคิดบวกมันเป็นเรื่องของความรู้สึกพลังบางอย่างนะครับที่จะทำให้เราก้าวเดินต่อไปได้เราต้องอยู่ได้ครับแล้วผมก็เชื่อว่าเราทุกคนอยู่ได้
ขอบคุณป๊อกกี้มากๆเลยที่วันนี้แบ่งเวลามามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการขอผ่อนผันชำระหนี้
ก็
Mortgage
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ